ตัวนี้นะคะช่วยในส่วนของเรื่องลบเรือนริ้วรอยล่องรึแบบนี้แล้วก็ถุมใต้ตาตรงนี้ค่ะหละกักๆาคือจะมีสมสนไพรซรั่มนะคะช่วยให้ล่องนึกแบบนี้ค่ะดีขึ้นตื้นขึ้นภายใน7-14ถึงวันนะคะวิธีการใช้ค่ะปกตินะคะทาแต้แบบนี้เลยเหมือนที่เราบำรุงครีมปกติทั่วไป ร่หงรือ,อาหางตาตีนกาทั้งหลายนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยผิวของพี่ท่านเนี่ค่ะรู้สึกกลื่นนะคะบำรุงได้ดีเพราะว่ามีส่วนผสมของเซรั่มถ้าหากว่า,าถ้าลูกค้านะคะได้ใช้ต่อเนื่อง7 1 4วันนะคะ ผิวของเราะคะ่ะจะตื้นขึน้นหายถาวรได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะช่วยบล็อกผิวของเราค่ะให้ตึงแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะบำรุงได้ทั่วผิวหน้านะคะ,ะถ้าหากว่าอยากให้ต้องแก้มตรงนี้ค่ะดีขึ้นหรือแม้กระทั่งหน้าผากตรงนี้ค่ะตื้นขึ้นนะคะสามารถที่จะทาได้ทั่วผิวหน้าได้เลยนะคะ